สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มาพบกับย่าเรี่ยมอีกแล้วเนาะค่ะทุกคน ย่าเรี่ยมเปิดคลิปพาพี่น้องกินข้าวแม่ค่ะ มามาค่ะ มากินข้าวมาจ้ำแจ่วนำกันค่ะพี่น้องเบิ่ง ย่าตำแจ่วบักพริกดิบแม่ค่ะ กินกับผักต้ม ผักต้มก็มีหลายหลายอย่างค่ะทุกคน ต้มบักหัวเหี่ยวแซ่บแซ่บค่ะ บักแหนบน้อย ต้มมันหวานค่ะ แซ่บๆ ค่ะทุกคน ไข่ดาว บักส้มหม้อกินกับแจ่วก็แซ่บๆ ค่ะทุกคน ตำแจ่วบักพริกดิบค่ะ ลิ้นฟ้า สุดยอดเลยค่ะทุกคน ได้กินข้าวกับแจ่วกับลวกผักก็สุดยอดเนาะค่ะทุกคน สำหรับผู้สูงอายุเฮา ไข่ดาวค่ะ พี่น้องค่ะ ย่าเรี่ยมเปิดช่องยูทูบแหมค่ะพี่น้อง เข้าไปเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ เข้าไปในช่องย่าเรี่ยม ชาแนลค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ ย่าก็ขอฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะ เข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ย่านำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ย่าขอฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะ ยังบ่มีเพื่อนมีหยังเข้าไปเบิ่งหลายดอกค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นกะซอยดันๆ ช่องให้ย่านำแหน่เด้อค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ ย่าขอฝากช่องยูทูบ กดเข้าไปเลยค่ะ ภาษาไทย ย่าเรี่ยม ชาแนลค่ะพี่น้อง ไปเจอเลยค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ ย่าก็ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ อยู่ว่างๆ กะอยากมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆ เนาะค่ะทุกคน ทักทายสบายดีกับพี่กับน้องกัน ได้พูดได้คุยกันเนาะค่ะ ย่าเรี่ยมก็ขอฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ย่านำแหน่เด้อค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ เว้าก็ยังบ่เป็นบ่คล่องเนาะค่ะ เว้าบ่ถืกบ่อันใดก็ย่าขอโทษขออภัยกับเพื่อนๆ กับพี่กับน้องนำแหน่เด้อค่ะ ขอขอบคุณมากๆ นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนค่ะ ขอบบุญขอบคุณมากๆ ค่ะ ทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจย่าเรี่ยม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คิดถึง คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ